ครับ ซ้ายนิดนึงอนุรักษ์บินตรงนะต่อไปจะทำ big ear มองดูด้วย big ear เอไหลเข้าที่นะครับที่นี่นะครับ ท้องเตะขา อนุรักษ์ big ear big ear ค้างคอยคอยคอย weight shift มาทางขวา ให้เลี้ยวมาทางขวา weight shift มาทางขวา ขวาขวาขวาค้าง big ear ไว้นะค้างไว้บินตรงบินตรง อนุรักษ์ เปิด big ear ดึงซ้ายดึงซ้ายซ้ายซ้ายกลับไปที่เดิมซ้ายซ้ายซ้าย โอเคอนุรักษ์บินตรงบินตรง ต่อไป big ear นะครับ big ear big ear